วัสดีค่ะ ลงทุนร้านยางเริ่มต้นอย่างไร เจ๊สมศรี BMPTRUCK แนะนำแพ็กเกจหนึ่ง เสี่ยพร้อมลุย ฟังทางนี้ค่ะ ชุดนี้คือทางลัดสู่การเปิดร้านยางที่ประสบความสำเร็จ ถูกออกแบบให้รับมือล้อใหญ่ของรถสิบล้อ และรถพ่วงได้ทันทีที่เปิดร้าน เจ๊สมศรีขายเองการันตีว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เครื่องถอดยางและกำลัง หัวใจของชุดนี้คือเครื่องถอดใส่ยางเรเดียล ระบบไฟฟ้า บวกลม ระบบไฮบริดสุดแกร่ง ถอดได้ทุกขนาด ล้อ สิบเจ็ดจุดห้า ไปจนถึง ยี่สิบสองจุดห้า นิ้ว เอาอยู่ เครื่องเดียวครบ งานหนักก็ต้องปลอดภัยนะคะ เรามีแม่แรง แปดสิบ ตันสำหรับงานซ่อมช่วงล่าง รับน้ำหนักรถบรรทุกได้เต็มๆ และนี่คืออาวุธสำคัญ บล็อกลมแรงยิง หกพันสองร้อย นิวตัน แรงบิดมหาศาล ใช้สำหรับถอดน็อตล้อใหญ่ที่แน่นสุดๆ อยากถอดไวต้องครบมือ เราใส่ชุดหัวถอดขอบ สิบหก และชุดถอดใส่กระทะสี่ล้อมาให้ พร้อมเครื่องบีบยางเรเดียล ยี่สิบสองจุดห้า ช่วยบีบหน้ายางเหนียวๆได้ง่ายๆ ตามด้วยถังระเบิดยาง สามสิบเก้า ลิตร ตัวช่วยสำคัญ ใส่ยางใหม่เข้าขอบได้เร็ว อยากเปิดร้านยางแล้วได้ชุดเครื่องมือที่มืออาชีพเลือกใช้ใช่ไหมคะ แพ็กเกจหนึ่ง เสี่ยพร้อมลุยคือคำตอบ เจ๊สมศรีขายเอง สินค้าพร้อมส่ง โทรหาเจ๊เลย อะไหล่ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง โกดังเจ๊สมศรีอยู่กรุงเทพ อ่อนนุช แปดสิบแปด เปิดจอถึงสอ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ปรึกษาเรื่องเครื่องถอดยางสำหรับรถบรรทุก โดยตรงกับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลยค่ะ ออฟฟิศ ศูนย์สอง สามสองแปด เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ สายด่วน ศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าสี่หนึ่ง ห้าแปดศูนย์ ศูนย์แปดหก สามสองหก หกสองห้าศูนย์ แอดไลน์ แอท บี เอ็ม ที ขีด คิว ที ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmp truck ดอท คอม